ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ ชิโนบิหกสิบเก้า นะฮะ ถนนของคนรักการประลองวันนี้ ผมมีหนังสือใหม่มาแนะนำครับผม แกะพร้อมกับคนดูนะฮะ เรามาเริ่มกันเลย ค่อยๆแกะแบบบรรจง <sighs> กลิ่นหนังสือใหม่นี่มันเหมือนยาเสพติด หน้าปกสวยงามจริงๆ เป็นการพัฒนาของสยามอินเตอร์คอมิกนะฮะ พัฒนาทีก็เด้งมาเป็น เก้าสิบห้า บาทเลยนะฮะ ตามคู่แข่งอย่าง เนชั่น ไปได้แบบทันแล้ว แต่คุณภาพนี่ผมเชื่อว่าดีกว่าแน่นอนนะฮะ ดูจากปกดูจากสีสันนะ เห็นเงาของตัวละครไหมฮะ เหมือนกับมันเปล่งปลั่งสะท้อนแสงออกมาเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าตัวละครหน้าตาแบบนี้จะเป็นตัวเอกนะฮะ อันนี้พูดในฐานะคนที่ยังไม่เคยอ่าน เรามาเปิดดูหน้าแรกกันดีกว่า ว้าว คุณดู เก้าสิบห้า บาท ได้เป็นแบบว่าหน้าสีเปิดมาเลย ว้าว ข้างในก็ยังเป็นสีต่างหาก สีเหลืองด้วยนะ สีเหลืองว่ะนี่ยังไงก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะ อันนี้เราเราต้องอ่านในเรื่องก่อนนะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ในหน้าปกปกในนี่ฮะ แต่ถือว่าสวยงามมากนะฮะ ปกในปกนอก เอ๊ะ ดูเหมือนดูแล้วรู้สึกว่าเป็นเอ่อเป็นตัวละครเดียวกันนะฮะ ที่ทำท่าเดียวกันเลย นี่ทำท่ากำหมัด ทำท่าเหมือนเบ่ง เหมือนกันเลยเฮ้ย ลุยมันเลย อิจิคาวะ เออ ที่จริงผมต้องอยู่ฝั่งนั้นนะ อ่า ไว้พบกันใหม่ในเล่มสองนะครับทุกท่าน คนเขียนว่ะ เอ่อ มัสคอต คนเขียนเป็นอย่างนี้นะฮะ ซึ่งเขาก็ชื่อว่า อาจารย์ มัตสึโมโตะ นาโอยะนะฮะ หมกมุ่นกับหน้าปกมามากพอแล้วเราไปดูข้างในกันดีกว่า เอ่อ ญี่ปุ่นประเทศแห่งไคจู อัตราการปรากฏตัวของไคจูในประเทศนี้นับว่าสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกโลกเลยนะฮะ ขอย้ำอีกครั้งขณะนี้พบไคจูปรากฏตัวขึ้นที่เมืองโยโกฮาม่าจังหวัดคางนางาวะ ขอให้ผู้อยู่อาศัยในบริเวณใกล้เคียง รีบหลบภัยโดยด่วน Fortitude อยู่ที่ระดับ หก ไม่พบความเสี่ยงที่จะเกิดสึนามิจากคลื่นกระแทกตอนปรากฏตัว อืม มันเหมือน based on มาจาก Pacific Rim เลยนะฮะ มีมีใครเคยดู Pacific Rim บ้างฮะ ยกมือหน่อย
Pacific Rim.
ภาพค่อนข้างดีเลยนะฮะ นึกถึงเอ่อ Fullmetal Alchemist อู้ หัวแตก ดีนะ ผม เริ่มชอบแล้ว อู้ แจ็คพอต น้องๆ หนูๆ ปิดตานะฮะ ปิดตา ความแน่นรู้ feeling ในการเปลี่ยนหน้ากระดาษนี่ดีมากเลยนะครับ มี Data ให้เรียบร้อยเลยนะฮะ สวยงามฮะ เรื่องนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวไว้เรามา ทำรีวิวแบบ ใหญ่ๆ เต็มๆ กันอีกทีเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ สวัสดีครับ